สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านมื้อนี้บ่าวต้อมพามาเบิ่งเทาพี่น้องเทา สาหร่ายน้ำจืด จะเป็นเส้นคือคล้ายๆเส้นผมครับเป็นเส้นยาวๆวิธีไปเอาเทาก็จะมีหลักสูตรแบบว่าเฮาก็สิกวัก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 จังซี่เนาะเฮาก็จับทีละเส้นละเส้นครับ แต่สมัยตะกี้ผมไปหาเทาว้ายถือกระปิงขบขา อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเตาที่ผมเฮ็ดแต่ว่าบ่ทันแล้วเนาะบ่ทันแล้วบ่มีเวลาเพราะว่ากำลังมุงหลังคาอยู่ ทีนี้ก็มาเฮ็ดกินก่อนท่านผู้ชมลาบเทา
เอา
ไก่ก็บ่เหลือแต่ไก่
เหลือ
คือบอก
มักปีกมัน
เด้โอเคโอเค
เอาแต่ใส่น้ำมันซื่อๆนะแบบให้มัน
อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ใส่หลายใส่พอ หอม
สุดยอด อ๋อ
เอาซีนมัน เน้นกินข้าวหน่อยเน้นกินเนื้อ หมกไว้ก่อน ประเด็นที่เซฟก็คือประเด็นมาจากสุรินทร์
ปลาแดกมาจากสุรินทร์ถิ่นทุ่งกุลาแล้วก็แม่น้ำมูลนี่เห็นบ่ น้องเอ้ยเนื้อแดง
แดง ห้อยๆเลย
ๆหอมเนาะ โอ้ยเป็นตาบองปลาแดกเนาะ
แต่ว่าเราบ่ต้องใส่น้ำใส่น้ำเพราะว่าบ่ต้องใส่ตอนนะ
เป็นตาบองปลาแดกแห้ง
แม่น
หอมเลย เตะดังหวนๆเลย
พี่น้องใส่แบบนี้ก่อน
หมากับแมวคู่นี้ถือกันขนาด เขามีแต่ว่าหมากับแมวผิดกันหมากับแมวเฮ็ดนี่หันหยอกกัน
เขาก็สิเอาไว้
อ่ะ นี่ก็คือเท่าเด้อท่านผู้ชมนี่คือเท่า เท่า ขา
ผู้ใดมา
บาบูน เขาบ่ได้ซับตอนน้อยๆบ่
บ่ใส่
ซับไปหยังซับอีกจักหน่อยนึง มันสิได้ กินได้ง่ายๆ
ลมแห้ง ไปลงไปคุยเลยพี่น้อง มาซับ น้ำต่อ มีซับแล้วเนาะอันนี้ ขามันตกใส่
เราจะเอาเท่ามาซับ
เท่าที่เราซื้อมาแต่ตลาดยมราช
จีกลับไปหาเพิ่นกลับไปหา หาแมว แมวนี่ก็สลาดพุ่นอยู่ข้างใน
เราก็จะสับประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าให้มันมุนหลาย นี่ ข้าวคั่วก็มีแล้ว
เพิ่นกินหยังเหรอลูกสาว จีจี ฟิวเอ้ยฟิว
สำเร็จ เราก็เฮ็ดเบาๆ อันนี้เราจะเก็บไว้ในนี้พี่น้อง สำเร็จแล้ว ได้แล้วบ่
ได้ละ ได้ละ
ได้แล้ว
หอม เราจะเอาเท่าลง
เอาเข้าลงก่อน
เท่าเลยคือสาหร่ายน้ำจืด โอ้สีจะออกมาเป็นสีเขียวๆเลยครับ ออกมาเป็นสีเขียวเลย หม้อเขากับมีบ่มีหูเด้อครับหม้อ ติเตาเขากับบ่มีครับนี่ มีหยังกับบ่มีหยังกลางๆแม้แต่ตู้เย็นกับบ่มีเด้อท่านผู้ชมมีแต่ตู้แช่ตู้แบบแช่แข็งไปเลย
เขาว่า ที่ไหนอะเขาพึ่งมาอยู่
อยากจะผ่อนตู้เย็นก็ไปถามกับบ่เขาก็บ่ให้ผ่อนเนาะเพราะว่า อยู่ลาวก็ผ่อนบ่ได้มีแต่ซื้อสดซื้อสดก็7,000บัดนี้โอ้ยมันก็สิหนักเกินก็เลยอ่ะ
เราก็จะใส่ข้าวคั่ว
อยู่ตาม ธรรมชาติไปก่อนนะเราก็จะรอ ก่อนเนาะ
นี่รอประมาณ บ่ฮอด10 นาทีดอก เพราะว่า
5นาที
ถ้าว่ามันสุกแห้งมันจะส้ม
นั่นๆโอเคถ่ากันเด้อท่านผู้ชม
ตอนนี้เราก็มาเฮ็ดยำเห็ดอีกเนาะ มีแครอทแล้วก็มียอแล้วก็มีเห็ดขาวนะพี่น้อง แต่ตอนนี้สาวจ่อยก็จะมาเฮ็ดยำอีกแล้ว ซื้อมาจากตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะมาคนโคเลโคเลโคเลไปเลยพี่น้อง น้ำยำเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วล่ะ มาลองซีมเบิ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำยำ นี่พี่น้อง
เดือดแล้ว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 
นี่ ไป
โอ้ลมแห้งลง
นะ
อื้อหือ
เราจะมาใส่ตัวนี้ก่อน
ตะไคร้
ตะไคร้
พริกสด
สด มาคนก่อน ให้เย็นก่อนเพราะว่าถ้าใส่นี่มันจะมาดเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นว่ะอ่ะมะเขือมะเขือมะเขือใส่ได้อยู่
จะเอามะเขือใส่
มะเขือใส่เลย
นี่ เป็นยังไงพี่น้อง
ใส่ตะไคร้อีก ไข่หม้อ
ใส่หลายๆบ่
ใส่อีกจักอันท่อนหนึง ยังไม่หอมกลิ่นตะไคร้
เออบ่ทันได้ใส่อันนี้กับ
อืมอืมอืม
อย่างเกาะนี่
อืม
อย่างว่าเขาโคอยู่เสร็จละ
เออข้าวคั่ว ต้องใช้พริกผงน้ำบอลหน่อยหนึ่ง
ก็ใส่
วางแล้ว พอแล้วขายแล้วขายพริกผง
พริกผงหอมปุ๊บจ้า
หลับเท่าครับท่านผู้ชมหลับเท่าหลับเท่า
หอมหุยหุย จะใส่ทักคักที่เอออย่างเกาะ
แต่พริกนี่เผ็ดแห้งเลย
เผ็ดระบอกบ่
เผ็ดนี่บอกเลยว่าพริกตัวนี้เผ็ด เพราะว่ามันเป็นพริก ในห้าง เอาใส่มาเลยนี่ใส่มาลงมาเลย
เอาบ่
ใส่มาอีก เดี๋ยวจะบอกดอก พ่อบอกเลยว่าพริกนี่บ่คือพริกชาวบ้านเขาเพราะว่าเขาซื้อในห้าง พริกนี่เผ็ดอีหลี ใส่รสดีแล้วเนาะหน่อยนึงเนาะ แต่หัวหอมเราได้ซอยใส่บ่
เอาหอมด้วยสะหอมบัวเลย
อ๋อ บ่แม่นไอ้หัวเป็นหัวหอม
แม่นเป็นหัว
อืม จะโคตรเคาะเคาะลงมาเลยเทลงมาเลย
มันจะเป็นเม็ดได้
เออเป็นหยังดอกมันจะเป็นหยัง เออพอแล้ว เป็นเม็ดก็บ่ได้เป็นหยัง เราก็กินคือเก่า
นี่ โอ้ยหอม
หอมแล้วลาบเทา
ลาบเทา ครั้งแรกที่สาวจอยเฮ็ดให้นุ่มไทยเนาะ
แต่ส่วนมากมีแต่แม่กับพ่อเฮ็ดให้กิน
แม่น นี่
หอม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 
ไป ใส่อีกนิดนึง
ต้องมีบักนาวบักหยังบ่
พอ
บ่ใส่แม่นบ่
ถ้าจะบีบเป็นมะนาวมันจะเป็นฟอง
เด้ออ๋อมันสิเสียเนาะ
แม่นมันจะเป็นฟอง
บ่ไปเราต้องเอาไปฝากแม่ไว้
อ่ะพี่น้อง
แช่ตู้เย็นไว้คันซั้นมื้ออื่นมันสิเสีย เดี๋ยวเราจะเอาบักนาวมาใส่เอาตอนเรากิน
โบ มีบ่ล่ะ
เฮ้ยบักนาวเทียมตัว
อ๋ออ่ะพี่น้องจะเก็บก่อน
มาท่านผู้ชมแพรมๆเราไปเบิ่งตอนเรา เฮ็ดกินเอามานั่งกินกันครับ
<laughs>
ออก
ลูกเพิ่นพี่น้องทางซ้ายทางขวาอันนี้ก็ลูกสาว อันนั้นก็ลูกสาวลูกสาวคนโตพี่น้อง <laughs> โอ้ยจังแม่นพ่อจะกินข้าวก็บ่ได้นะ
ชูนี่ก็หยอกกันโพด
นางอยู่ซื่อๆนางนางแม่นางเออ นาง เห็นบ่น้องคนนางนะเอ้า เพิ่น อันนั้นพี่น้อง เพิ่นน้อยใจพ่อเพิ่นฮักเลยน้องเพิ่นเพิ่นเอาน้องเพิ่น นางอยู่ซื่อๆ เอ้าบัดนี้ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นอยากห้อยคอพ่อเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิตีแล้วนี่
พ่อเพิ่นกินข้าว <laughs> สะเปาะสะออยเฮงนางลูกนางนางก่อนเออนางจังสารโลก โอ้ยน้องเพิ่นอยู่ข้างอยู่ เทิงพี่น้องเพิ่นก็ เอ้าคนนี้ เออนางจังสันเลยลูก
อืม เห็นไหม
นี่นั่งแล้วพี่น้องเอ้าวันนี้เอ้า
อ่ะเราก็มาเบิ่งลาบเทา
อ่ะ ยังไงพี่น้องสีสัน
ลาบเทา
อ่ะกินลองมึง แซ่บบ่
ครับ
ก็พอได้นะพี่น้องเพราะครั้งแรกในชีวิตของสาวจอยที่เฮ็ด ลาบเทาให้
ผัวกิน
ผัวกิน
ฝีมือเมียครั้งแรกเลย
เพราะว่าแนวอื่นนั่นเฮ็ดได้แต่ว่าลาบเทาบ่เคยเฮ็ดอีหลีพี่น้องครั้งแรกในชีวิต ผัวอยากกินเนาะ
ส่วนมากมีแต่พ่อแม่เฮ็ดให้
คันว่ากินเทามื้อใดก็มีแต่พ่อกับแม่เฮ็ดให้พี่น้องแต่ว่าสาวจอยบ่เคยเฮ็ด แล้วตอนอ้ายเอาไปให้แม่เนี่ย แม่ได้กินบ่หรือว่า
เอาให้เลยก็เออเอาเท่าอ่ะอายก็ย่างเลย
อ๋อ อ่ะเบิ่งลูกสาวกับลูกสาวกกลูกสาวล่านางอยู่แม่ตีได้นาง บ่ต้องยอกน้อง น้องเขากินข้าวอ่ะตาตาตา เออนางจังสั้นละวะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นเฮาเกลือน้องเห็นบ่ เพิ่น <laughs> สักล็อกสักเล็กแห้ง ย่านแต่เฮาหักน้องคนเดียวพี่น้อง อ่ะตอนนี้เราก็จะขอตัวกินข้าวกันนะพี่น้องก็จะมี ลาบเทา อันนี้ก็ลาบปลานะพี่น้อง กะลาบปลาที่ซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ สาวจ่อยบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ยำเห็ดขาว แล้วก็ใส่ยอ ตอนนี้สาวจ่อยก็จะขอโตกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแฮง มื้อนี้เนาะพี่น้องจะพาข้าวเฮาเป็นพิเศษ พิเศษก็คือผัก จะมีผักพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด อันนี้ก็ผักอีหยังก็ที่เพิ่นเอิ้นน่ะ
ต้องมึก
ผักเม็ก ผักเม็กเนาะพี่น้อง ก็ลาบเทา แล้วก็ลาบ แล้วก็มีของหวานนำเด้อพี่น้อง ฮะ
หวาน
หวานบ่ตัวนี้ ไปกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง FC ทุกๆท่าน มากินข้าวกับสาวจ่อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยก็จะเน้นกินผักเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ FC ก็น่าจะท้วงว่า เออ เป็นหยังคือน้ำหนักคือขึ้น คือตุ้ยแฮง ตุ้ยกว่าเก่าพี่น้อง น้ำหนักตอนนี้ก็ 69 เพราะว่าตอนที่ไปหาหมอเนาะพี่น้อง หรือว่าหนึ่งใส่น้ำเกลือ สอง แล้วก็ใส่ยาต้านเชื้อ แล้วก็สาม ที่ว่าสาวจ่อย ขออนุญาตเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เจ็บมดลูก แล้วก็มาปัวแบบกระตุ้นฮอร์โมนอีหยังนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ นอนหลับดีพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้สาวจ่อยก็ขอตัวกินข้าวกันนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิดเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็เบิดเลย ลาบปลา อันนี้ก็ยำเบิด อันนี้ก็ตอนแรกๆก็เห็นเต็มถ้วยนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิดแล้ว ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวจ่อยก็จะขอตัวไปไว้พาข้าวก่อนพี่น้อง เก็บถ้วยเก็บจานให้ละเอียดเรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็ EP นี้พี่น้องกินข้าวสำเร็จ และอ้ายเพิ่นก็หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นก็จะมีเวลาพักผ่อนหน่อยหนึ่ง แต่ว่ายังบ่ทันได้อาบน้ำพี่น้อง เพิ่นก็พักผ่อน เพิ่นก็จะนอนตัดคลิป มีเวลาเล่นโทรศัพท์ ตอบคอมเมนต์ FC พี่น้องเอ้ย นะ EP นี้กะกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง EP นี้สาวจ่อยกะจะขอตัวก่อนนะพี่น้องเนาะ จะขอลำลาพาจาก FC ทุกๆท่านอีกพี่น้อง จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มาติดตาม EP หน้าพี่น้อง ว่าสาวจ่อยจะพา FC พ่อๆแม่ๆที่น่าฮักทุกๆคนไปเบิ่งอีหยังอีกพี่น้อง มาตอนนี้สาวจ่อยก็จะขอตัวไปเก็บพาข้าวนะพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว ก็สิขอลำลาพาจาก ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีจ้า สบายดี บ๊ายบาย